เอาล่ะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับผม เพชร ZX เจ็ดเจ็ด อีกเช่นเคยแล้วครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาดู patch ที่อัปเดตเข้ามาในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด กันนะคุณดู นี่แหละครับ ของที่เข้ามาก็จะเป็นเซต Abyss Shinobi แบบตึงๆ ลั่นๆ โคตรตึง โคตรเท่ โคตรอันตราย ก็คือเซตนี้จะไม่มีระดับ unique นะคุณดู จะเป็นระดับ rare แล้วก็ legend แล้วก็ ultimate เลยนะครับ ก็คือเซตไข่ตอนนี้มีระดับ mythic แล้วนะคุณดู ก็โคตรตึงโคตรแรงกันเลยแหละ ระดับ mythic เนี่ย แล้วก็เขาได้ปรับเปลี่ยนระบบผสมเขาเรียกผสมปะผสมชุดอะผสมขึ้นระดับ legend ระดับ ultimate นะคุณดู จะเป็นประมาณนี้ฮะ Abyss Shinobi นะ ก็คืออัตราความสำเร็จจะน้อยลงนะคุณดู ก็คือในอนาคตต่อจากนี้ก็คือไข่ไข่เซตน่าจะมีระดับ rare ขึ้นไปนะ ระดับ unique ไม่น่ามีแล้วนะคุณดู ก็ต่อจากนี้นะก็รอดูในอนาคตว่าจะเป็นยังไง จะมีเซตอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะ ก็เดี๋ยวพาไปดู status เซต rare กันเลยด้วย นี่แหละครับเซต rare ก็จะเป็นประมาณนี้เลยฮะ แต่ไม่มี E พิเศษนะคุณดูอย่าลืมนะเขาปรับมาใหม่แล้วนะ แต่จะเอาไปใส่เทก็ได้อยู่ ต่อไปก็ไปดูระดับ legend นะคุณดูนี่ครับระดับ legend Abyss Shinobi status จะตึงก็ลั่นอยู่ใส่ครบสามส่วน All Attack บวกร้อยสามสิบ Crit Damage บวกสิบห้า All Def บวกร้อยห้าสิบ เอส พี บวกพันสี่ร้อยใส่ครบเก้าส่วนระดับ skill เพิ่มมาหนึ่งก็แล้วก็มี E พิเศษเพิ่มขึ้นมานะคุณดูก็ก็ตึงอยู่ status ก็โอ้โหแรงอะ ต่อไปก็จะพาไปดูระดับ ultimate นะคุณดู ผสมขึ้นมา ultimate มันต้องหมดเท่าไหร่วะหน้า ระดับ ultimate ก็จะมีประมาณนี้ฮะ ก็ใส่ครบสามส่วนจะได้ All Attack ร้อยหกสิบ Crit Damage บวกสามสิบ ใส่ครบหกส่วนจะได้ All Def บวกร้อยแปดสิบ เอส พี บวกสองพันสองร้อยครับผม แล้วก็ใส่ครบเก้าส่วนจะได้ระดับ skill เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง แล้วก็ได้ E ได้ E พิเศษ ก็เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูระดับ mythic นะคุณดู นี่ระดับ mythic status ห่างจาก ultimate ครึ่งต่อครึ่งเลยมั้งเนี่ย Hit Attack ของ ultimate จะเป็นร้อยห้าสิบแต่นี้พุ่งขึ้นมาเป็นสองร้อยห้าสิบเพิ่มมาอีกเป็นร้อยเพิ่มมาอีกเป็นเท่าตัว และชุด mythic โคตรเท่ ดูแค่หน้าก็พอแล้ว โอ้โห มันจะเท่ไปไหนวะ status ระดับ Mythic ก็จะเป็นประมาณนี้เลยฮะ ก็ใส่ครบ สาม ส่วนจะได้ All Attack สองร้อยห้าสิบ Crit Damage บวก ห้าสิบ นะครับผม ใส่ครบ หก ส่วนจะได้ All Def สองร้อยห้าสิบ เอช พี บวก สามพัน นะครับผม ใส่ครบ เก้า ส่วนระดับ skill เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง นะครับผม แล้วก็ใส่ครบ เก้า ส่วนจะได้ E พิเศษนะครับผม โบนัสเซตพิเศษสำหรับ Abyss Shinobi เมื่อใส่ครบ หก ส่วนก็รับค่า status โบนัสเพิ่มไปเลย ก็คือระดับ Legend จะได้ เอช พี บวกเพิ่มเข้าไปอีก พันห้าร้อย นะครับผม แล้วก็ระดับ Ultimate จะได้ เอช พี อีก สองพันสองร้อยห้าสิบ ระดับ Mythic จะได้ เอช พี อีก สามพัน นะครับผม เนี่ยครับเขาหมายเหตุไว้อยู่หมายเหตุโบนัสนี้จะได้รับจนกว่าจะมีเซตใหม่เพิ่มเข้ามาในเกมนะครับผม หลังจากนั้นจะถูกนำออกนะ เขาหมายเหตุไว้แล้วนะ ต่อไปก็จะพาไปดูกิจกรรม Soldier Event นะครับผม ก็กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด นะ วันที่อัป patch เข้ามาถึงวันที่ สิบสี่ สิงหานะครับผม เวลา สิบ โมงนะครับผม Soldier คูปองนี่คือ drop จากบอส Subway Arcade นะครับผม ก็คือเราสามารถนำเอา Soldier คูปองนี้เพื่อนำไปแลกกับ Michael Schneider นะครับผม ก็คือใช้ ห้าสิบ ชิ้นแลกได้ หนึ่ง กล่องนะครับผม เป็นกล่อง Soldier Random Set นะครับผม ในกล่อง Soldier Random Box นั้นจะมีเป็นเซตทหารนะคนดู เป็นของสายถึกก็ก็ถึกอยู่อะสายสมดุลอะเป็นของสายสมดุลเลยนะ ก็ status ก็เอาเรื่องอยู่ แต่ส่วนมากเขาน่าจะเอาไปโคนนะว่าแบบได้เท่อะได้เท่ได้ตึงอะเป็นทหารนี่ก็ status ก็จะมีประมาณนี้เลยครับผม แล้วต่อไปก็จะเป็น Love Mom Event นะครับผม ก็คือกิจกรรม Love Mom Event ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับผม ก็เราต้องไปลง Arcade Temple นะครับผม ก็คือบอสจีนนะครับผม เพื่อหา Jasmine Flower นะครับผม อีกอย่างหนึ่งเราต้อง online time นะครับผม ก็จะได้ Red Diamond Decoration นะครับผม ก็ สอง อย่างนี้นำเอาไปแลกกับ Michael Schneider นะครับผมคนดูสามารถทำกิจกรรมเพื่อนำเอาไปแลกได้นะครับผม คือใช้ ห้าสิบ ชิ้น ใช้ Jasmine Flower นะครับผม ห้าสิบ ชิ้น แล้วก็ Red Diamond หนึ่งชิ้นนะครับผม แล้วก็เงินอีก ห้าแสนเซนนะครับผม ก็ใช้เท่ากันหมดเลยนะ สามชิ้นนี้นะคนดู ก็ต่อไปก็จะพาไปดู status กันนะครับผม ส่วนเสื้อ โอ้ ก็ ก็ ก็ตึงอยู่ ก็จะเป็นคีเป็นสองคีนะ ส่วนเสื้อส่วนหมวกนะ และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นส่วนประดับนะ ส่วนประดับก็ได้สองคีนะคนดู status ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปก็จะมีอัปเดตไอเทมกล่องสุ่มนะครับผม Love Mom Box สองพันยี่สิบห้า นะครับผม หาได้จาก ดี อี Shop นะครับผม กล่องละ สี่พัน ดี อี นะครับผม ก็ไอเทมข้างในก็จะมีเสื้อมีกางเกงแล้วก็ใบหน้า แล้วก็ทรงผมนะครับผม status ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ใส่ครบ สาม ส่วนจะได้ All Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ Crit Rate บวก ห้าจุดห้า ใส่ครบ ห้า ส่วนจะได้ All Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ All Def บวก สามร้อย Crit Damage บวก สิบห้า นะครับผม ใส่ครบ เจ็ด ส่วนจะได้ All Attack สองร้อย แล้วก็ All Def สามร้อย Crit Damage บวก ยี่สิบห้า นะครับผม ใช้ status ร่วมกับไอเทมดังต่อไปนี้นะครับผม ก็จะเป็น Jasmine Jasmine Cloud Jasmine ลิงแล้วก็จัดมินวิงนะครับผมก็เดี๋ยวพาไปดู status เป็นจะเป็นส่วนหลังแล้วก็ส่วนประดับแล้วก็ส่วนแหวนนะครับผมก็ status ก็จะมีประมาณนี้เลยฮะ ก็ของที่อัปเดตก็จะมีประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะมีการขยายเวลากิจกรรม พี วี พี Event นะครับผมก็คือ พี วี พี เพื่อรับสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศนะครับผมก็คือเราจะได้ฉายานะครับผมถ้าหากเราเข้าร่วมกิจกรรม พี วี พี นะครับผมก็ patch ที่อัปเดตเข้ามาในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมก็จะมีประมาณนี้ครับผมก็ถ้าเกิดมีตรงไหนที่คนดูไม่เข้าใจนะครับผมก็ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าบ๊ายบายไว้เจอกันครับ